ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราลงพื้นที่ ตรวจสอบร้านทองในจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งหมด สิบสี่ ร้านนะครับ ผลการตรวจก็พบว่านะครับ ร้านทองนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ ร้านเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติถูกต้องนะครับ ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็ประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยฉลากเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็น่าชื่นชมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชมรมค้าทองคำนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งท่านประธานชมรมท่านก็ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับในการที่จะ รณรงค์นะครับให้ร้านค้าทองคำเนี่ยได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งก็เป็นทั้งผลดีกับ ทางผู้บริโภคและก็ผู้ประกอบการนะครับ
สิบห้าจุดหนึ่งหกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นทศนิยมด้านหลังเลยค่ะ
อาหารทะเลที่แมคโคร สด คุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ความสด สร้างความสุข สร้างกำไร แมคโคร ผู้นำอาหารสดตัวจริง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด